สวัสดีครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูนักเก็ตผักนะครับ แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็ทานคู่กับหมูกระเทียมนะครับ หมูชิ้นสวยๆนะครับ แล้วก็ทานคู่กับยำปลาทูนะครับ อันนี้เป็นฝีมือคุณแม่นะครับ รสจัดจ้านนะครับ มีลูกโดดด้วยนะครับ แล้วก็ทานคู่กับน้ำพริกปลาทูป่นนะครับ ทีนี้เราก็ทำการตักราดข้าวเลยนะครับ ก็ตักยำปลาทูใส่นะครับ แล้วก็หมูกระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกนะครับ อย่าลืมทานข้าวเช้ากันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูจนคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ